สวัสดีเจอกันอีกแล้ว สวัสดีคนที่หลงผิดเข้ามาดูได้ไอ้เหี้ย วันนี้มีอะไรแค่อยากมาบ่น ไม่ใช่มาบ่นที่กู เออ มันก็บ่นแหละ กูแค่รู้สึกว่ากูหลังๆมากูเงียบผิดปกติ เงียบแบบเชิงซึมเศร้าอะไรประมาณนี้แต่กูคิดว่ากูไม่น่าเป็นหรอก มั้ง กูเลย search ไปว่าอะไรว่า พบจิตแพทย์อะไรประมาณนี้ แล้วมันบอกว่าจิตแพทย์พบชั่วโมงขั้นต่ำที่กูเจอมา ชั่วโมงละไม่เกิน 1,500 ไอ้เหี้ยคิดสภาพดิแบบว่า คนที่เขา กำลังจะเป็นซึมเศร้าใช่ปะแล้วแบบไม่มีตังค์อ่ะเออเขาใช้ชีวิตแบบ 1,500เหี้ยแพงยังว่าไม่จ่ายดีกว่าแล้วนะเก็บไปทำอย่างอื่นดีกว่า แล้วสักพักแม่งเป็นซึมเศร้าไม่รู้ตัวรักษาไม่ทันตายเหี้ย ซึมเศร้าแม่งคงแบบมันก็เป็นแบบมันไม่ได้ ร้ายแรงมากหรอกพอ get อยู่แต่ว่า get ว่าซึมเศร้ามันก็คือซึมเศร้าไอ้เหี้ย มันน่าจะมีอะไรที่มันดีกว่านี้ น่าจะมีอะไรให้ถูกกว่านี้ แล้วก็ กูไปลองทำแบบประเมินซึมเศร้าในออนไลน์มา มันดูง่อยเกินไปมันคือคำถามแค่ประมาณ10ข้อนี่มึงสามารถวินิจฉัยได้เลยว่าแม่งเป็นซึมเศร้าไอ้เหี้ยแม่งไม่มีประโยชน์เลยมึงจะทำมาทำไมนะ10ข้อนะฮะ ไอ้สัตว์ ถ้า10ข้ออย่างงี้กูก็เป็นได้ไอ้เหี้ยซึมเศร้าเนี่ยควย ไหนว่า เนี่ย9ข้อเลยด้วยซ้ำไอ้สัตว์ คือกูติ๊ก3 3 3ไม่ดิ คือเก็ตปะติ๊กแค่ไม่กี่อันอะ กูก็เป็นซึมเศร้าได้แล้วอะ เบื่อเบื่อทำอะไรก็ไม่เพลิดเพลินใช่กูช่วงนี้กูเป็นหนักเลย เนี่ยค่าที่กู ส่งไป เนี่ยคือคำถามแค่9ข้อมึงบอกว่ากูเป็นซึมเศร้าระดับรุนแรงมากเนี่ยนะ มึงไม่ต้องทำก็ได้9ข้อไอ้เหี้ย มันควรมีพบจิตแพทย์ที่แบบถูกกว่านี้ไม่ก็ AI มาแล้วมันก็เอา AI แบบไอ้นี่เลย standby เป็นหมอเลยซึมเศร้าให้กูคุยกับบอทไปก็ได้เออแล้วบอทมันก็แบบ อะไร process ว่า กูเป็นหรือเปล่าซึมเศร้าเนี่ยหรือไม่เป็นอะไรวะเนี่ยเออมันน่าจะมีอย่างนี้เว้ย กูก็อยากทำแต่กูไม่มีความรู้เรื่องนี้อ่ะ AI คืออะไร สร้างยังไง ตาย แค่นั้นแหละกู ไม่เบื่อแล้วกูเบื่อไอ้เหี้ยบายไปละ